หลังจากที่ผ่านมา1อาทิตย์โดยประมาณนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็มีข่าวจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับก็คือว่าเพลงของเราได้คืนแล้วโอ้โหโอ้ my god ว้าวใจหายไปสัปดาห์หนึ่งเลยนะทุกคนนะก็เรียกได้ว่ากินนอนไม่หลับเลยนะกินข้าวไม่ได้เลยเพราะว่าเพิ่งทำฟันมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะทุกคนก็คืออันนี้บอกเล่นแถลงการณ์ดีๆละโอเคดีๆดีๆละก็คือตอนนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับเพลงเราได้คืนแล้วครับทุกคน แล้วก็ตามที่เราบอกไปนะครับว่าเพลงเราได้คืนแล้วแล้วก็ยังจะทำเพลงต่อไปนะเพลงที่เพื่อที่จะขอบคุณแฟนๆของเรานะครับทุกคนก็ ดีใจนะครับทุกคนก็ต้องมาบอกนิดนึงนะก็คือว่าตอนแรกอ่ะเราโดนไป5เพลงใช่ไหมแล้วเราก็ได้คืนมา3เพลงก่อนนะครับทุกคนจากนั้นพอผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งเราก็ได้คืนอีก2เพลงนะครับทุกคนต้องบอกกันว่าตอนแรกเนี่ยที่เราโดนเคลมว่าแบบโดนติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็คือว่าเขาตรวจสอบโดยระบบ AI นะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีคนที่เป็นคนควบคุมดูแลทาง YouTube นะครับก็มาทำการตรวจสอบดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงเป็นอย่างที่เราแจ้งไปหรือเปล่าก็ต้องแน่นอนครับว่าเราเป็นเจ้าของเพลงนะทุกคนก็ได้คืนแล้วครบแล้วนะครับผมก็หลักการที่เขาทำกับเรานะครับผมก็คือว่าเขาเนี่ยได้ทำการดูดเพลงของเราไปนะครับผมทีนี้เขาก็เอาเพลงของเราเนี่ยเอาไปขายในเว็บไซต์หนึ่งแล้วเนี้ยไอ้เว็บนั้นอ่ะมันก็มาเคลมทาง YouTube นะครับผมก็เลยใช้ Content ID เนี่ยมาตรวจสอบนะซึ่งเป็นแบบว่า AI ทุกคน AI มาตรวจสอบเราแล้วทีนี้เราก็โดนติดลิขสิทธิ์ไปแล้วเราก็ตกใจมากๆเลยทุกคนแต่ว่าทีนี้พอเราแจ้งข้อโต้แย้งไปเนี่ยทีมงาน YouTube เนี่ยก็ได้ทำการมาตรวจสอบให้เราอีกทีหนึ่งนะก็ผลก็คือได้คืนอย่างที่บอกไปตามชื่อคลิปนะก็ต้องอย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงาน YouTube มากๆเลยนะครับผมที่ช่วยพวกเราในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเลยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหคอมเมนต์กันมาอย่างล้นหลามมาให้กำลังใจเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะแล้วก็อ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ ดีใจมากๆที่เพลงเราได้คืนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะทำเพลงกันต่อไปนะมีแรงแล้วมีไฟแล้วถ้าเกิดเราโดนอะไรแบบนี้อีกก็คงมีภูมิต้านทานรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเพราะว่าเราโดนครั้งแรกงั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรยังไงเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดไอ้ผลงานนั้นเป็นของเพื่อนๆจริงๆอะไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็เคลมคืนนะของเราอะก็ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ทีมงาน YouTube แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับมากครับผมแล้วก็ ไหนก็เกิดเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบอกเลยนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ครับทุกคนโอ้โห เป็นเพลงของน้องโฟกัสนะครับทุกคนซึ่งพระเอก MV เราได้พระเอก MV นะครับทุกคนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับผมนั่นก็คือฟิล์ม แฟมิลี่แก๊ง นั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนก็ต้องรอดูผมใน MV นะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมเพลงเดี๋ยวร้อง spoil ให้ฟังก่อนนะครับทุกคนเพลงมาร้องประมาณว่าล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 าเราจะ spoil แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับเฮ้ยอารมณ์ดีตอนนี้เราอะไรก็ได้ลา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 ดูดูสิดูเฮ้ยดูอะไรดูอะไรดูสิดูยังไม่สนเฮ้ยไม่สนอะไรเฮ้ยต้องรอฟังเพลงใหม่ทุกคน เราดูเพลงใหม่เลยเดี๋ยวเราจะไป เริ่มเดินทางถ่ายวันไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนๆคำนวณถูกว่าเราจะปล่อยเพลงวันไหน <laughs> ไม่บอกแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีผมคนเดียวนะเพราะยังมีเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ ที่จะมา feat กับเราอีกนะครับผมเฮ้ยใครอ่ะ อยากรู้เหรออยากรู้ก็รอติดตามนะตอนนี้กำลังยั่วอยู่นะครับทุกคนโอเคครับก็สรุปว่าคลิปนี้ก็คือได้เพลงคืนแล้วขอบคุณพี่ยูทูบมาก ขอบคุณแฟนคลับครั้งสุดท้ายขอบคุณมา3รอบแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแล้วครับ เราฟังเพลงใหม่ครับผมแล้วก็เราจะปิดคลิปเท่ๆด้วยการวางเพลงรักแรกดูออกนะครับทุกคนไป
รักแล ดูออก แต่ดูไม่ออกว่าเธอจะรักฉันตอบไหม
ตบมือ ครับได้เพลงคืนแล้ว ก็ต้องขอ จบคลิปก่อน <laughs> ไม่ใช่ขอจบคลิปก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณมาก ครับ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน